สบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับ เช้ามื้อนี้เป็นเช้าวันอังคารที่ 11 เดือน พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ครับ ตอนนี้เขามาส้นควายแล้วครับ หลากหลาย ตอนนี้อยู่ทางท้ายสนามทางที่นายห้อยเดี๋ยวรถเอาขึ้นรถ เดี๋ยวก็ดิ ย่างเขาไปเรื่อย เอาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศกัน เสียยอดสบายดี ได้ยังโตเรามื้อเนี่ย เออไปมันเสียมัน
อีนี่ใส่ของฝากน้อง
หวัดดีครับคุณเสีย สบายดีได้จักโตเรามื้อนี่
โอ้บ่ได้ท่านไหนเด้อพ่อ
เออไป
บ่ท่านให้ครับผม
ตะเกาได้
นายกอัน ไอ้อัน ตลาดไอ้นนทวันได้ไปบ่
ไปอยู่ครับไปอยู่บ้านไปอยู่ ไปพ่อเจ้ายุ่นเนี่ยยังไม่ได้ถามเจ้า
นี่ลูกพี่
เขาลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอามาจากโคม โคมนี่เอาจักบาทครับ
โคมนี่ว่า
20,000
6,500
ลูกพ่อไอ้ลูกผู้คือลูกแม่
ลูกผู้
26,500แม่ท้องว่าง นึกผสมแหละ สูง130บวกแม่มัน
เขาว่าเขาผสมแล้วแต่มันงัวควายผสมควายท้องว่าง
ครับผมเอาตีไปท้องว่างไปก้อนท้องจะสบายใจเนาะเออ ยาวดีอยู่ครับ แยกวะ
แยก
ลูกก็จักบาท
ลูกมันเพิ่นให้7,000
7,000ซื่อๆแม่
แม่มันเพิ่นให้15,000
โคมได้อีกพ่อลุง
มี
เอาจักบาทถึงหน่อย
เพิ่นหน่อยว่าสิเอา7,700
77,700
เดี๋ยวไปเจ็ดซื่อ
โอ้หน่อยครับ
บ่ได้ครับ
ต่อรองได้ ฝากเบอร์โทรได้พ่อลุง
0853 152 161
จากไสครับ
ศรีเกต
เอ้ามันครับมัน
เจ็ดพัน ได้ชื่อ
เวลาที่ไว้กี่เดือน
แม่ใหญ่ๆ แม่ใหญ่ๆ เอาจักบาทละอานี่ อยากจักบาท
30,000
30,000 ท้องว่างคือผสม
ตัวนี้มัน
30,000 ได้จักเดือนแล้วพ่อ
ท้อง 5-6 เดือนแล้วครับ
โอ้ ใหญ่แล้วครับ
ท้องใหญ่แล้ว
ต่อรองได้
ต่อรองได้
ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนะ
ผมอยากจะจำเบอร์โทรได้บ่แล้วเนี่ย ข่อยจำเบอร์ของข่อยบ่ได้
087
439
439
8094
8094 เอา มันหมานนะครับเด้อ มันหมาน
เวียนน้อย
นายฮ้อยลอตเตอรี่ก็มา
เนี่ย บ่ได้จูงเชือกยาก
นี่บ่ได้จูงเชือกยาก ขายอย่างเดียว
ค่าจับเดี๋ยว โอ้ย ค่าจับพี่จะต้องเลย
ทางนี้ขี้ตมครับ บ่ทันแห้ง คู่ เอาเท่าไหร่แม่ลูกพ่อลุง อยาก
แม่ลูกเอา 7,500 ครับ
17,500 ลูกผู้หรือลูกแม่
แม่ครับ
17,500 สูงเจ้ากวนครับแม่มัน 17,500 ต่อรองไหนนะพ่อลุง
ครับครับ
ฝากเบอร์พี่น้องเนี่ย
บ่มีเบอร์ครับ
มาจากไส
จากอำนาจครับ
เอามันมันครับมันมัน
ครับ
โอ้งามงามแม่ลูก พ่อลุงอยากได้จักบาทนี่
29
29ลูกแม่
ลูกแม่
แม่ผสมอยู่ไหมพ่อลุง
ยังมันได้ผสมดอก
เออ
ซื้อเพิ่นนี่เลย
ซื้อเพิ่นเตียนี่
ซื้อเพิ่นแล้ว
ซื้อแล้วตินี่29เนี่ย
1,000แม่นซื้อ29
เออเอา
เพิ่นเฮ็ดใบมาให้อยู่เดี๋ยวนี้
ยังก่อนโอ้ซื้อเพิ่นแล้วเนี่ย
แม่น
29,000ครับพอลุงเราซื้อแล้วกับแม่ป้า
29,000
เอาพอเลี้ยงอยู่หนองแง้วดีอยู่อ่างอยู่
เอาไปเลี้ยงเอาไปเอาไป
ครับผมมาจากไสพ่อลุง
นี่มันสะดวกใกล้ๆ
โอ้บ้านใกล้ๆเฮาเนี่ยเนาะเอามันหมานครับเอาไปฮู้ๆได้อล่ะเอ้ยไปอยู่นี่พอเฮา
ไอ้พี่ว่างอยู่บ่ว่างอยู่บ่ โดด โอ้ย
เอามื้อนี้ขายแล้วแหละครับมื้อนี้ตีกาติดโบนโอ้เดี๋ยวต้องมันต้องกลับทางไหมย่างก่อน
รอเพิ่งรอผู้เฒ่ารอหลายก็หลายที่หลายรอบละ
โอ้แม่ใหญ่ๆลูกผู้ลูกแม่พ่อลุงโอ้อ่างดีครับเปิดจักบาท 39,000ให้พี่น้องเบิ่งหน้าก่อนเดี๋ยวจะแต่ถ่ายอยู่หันก่อนเปิด39,000
แม่นลูกมันยังบ่ถึงเดือน
โอ้ลูกปุยลุยอยู่พ่อลุงผมเบิ่งอีกกัน เงาอ้างดีอยู่ครับ 39,000 สูง135บวก ต่อรองไหนนะพ่อลุง ฝากเบอร์ให้พี่น้องเนี่ย
093
093
5700
5700
502
502จากไสครับ
จากกุชุ่มครับ
เอามันหมานได้ครับพ่อลุง
ควายมาต้น20,000กว่าขายที่ไหน ขายอยู่แล้วเขาบอกเอาที่เขาเอาตัวเดียวยังจังซี่
หันหน้ามาเข้ากล้องสวัสดี
สวัสดีครับ มาลา
พ่อใหญ่แต่รูปรอ ญาติเปิดว่าญาติหัวล้านบ่
ท่านเกิดล้นพอสร้างมัน
เดี๋ยวเจ้าบาทเมียสาวหน่อย
ก็จะเปลี่ยน50,000
8,000ให้เด้อนี่
18,500ห้อง20,000ลงมา
พอ
8,500เขากล้องเรียบ
งาม
บอกแล้ว20,000ได้
แต่ว่าคนงามสู่ค่อยบ่ได้
คนมันสุดยอดอยู่แล้วคนน่ะขี้หาย สุดยอดทั้งหมดงามได้
พ่อใหญ่แตะพ่อใหญ่แตะ สูง103
เก็บสี่เนาะ ว่าค่อยอ้วนได้ขายเปียกสบาย
ต่อรองไหนวันนี้แตะ
ธรรมดาเนี่ยคนสูงขายห้อง 20,000 086-257-8413พอแต่ค่อยหน่อยค่อยงามค่อยถือ
ฝาก เอาที่สบายใจเจ้ากันละ
แม่น
ฝากได้ว่าไปรถ อันนี้เป็นกล้วยแค่บ่อาคือเป็นกล้วยเนาะ
ค่อยหูค่อย
ฮะ
ไม่แค่ครับ
แม่ลูกบ่
แม่นครับ
ค่อยแค่ค่อยหู
แม่มันขายแล้วบ่
ขายแล้วครับ
ขายจักบาท
ขาย16,000ครับแม่มัน
ลูกเดียวจักบาท
ลูกมันเดียว9,500ครับ
หูแม่
เฮ้ย
แม่ครับ
ผมจะไปขายหมด
แค่ครับ
สูง101ครับ
สูง100สูงเมตรหนึ่ง มันยังไปเบื้องไทยว่าได้
เดี๋ยวโยมให้เบิ่ง
เบื้องไทยกันนะ
ไปลูกไป
เอาจูงไปทางคุณอา สูงเมตรหนึ่ง
2 ปีแล้วครับปี8 เดือน
2 ปี 8 เดือน
ปี8 เดือนครับ
ปี 8 เดือน
แม่นครับ
อยากได้เท่าไหร่9,000
อยากได้9,500ครับ
9,500ซื่อๆ
แม่นครับ
บ่มีหมื่น
บ่ครับ
ฝากเบอร์โทรละ
092ครับ
ว่าไป
6138884ครับ
เอามันหมานครับมันหมานมันหมาน ไอ้ลูกไอ้พอไปนะ โอ้แม่ลูกอ้างๆอีกก็ได้ตัวใดก็ได้ แม่ลูกเปิดเจ้าบาทอ่ะ
55,000ครับ
55,000โอ้ แม่มันสูงจากเท่าไหร่
แม่143
143ลูกกับลูกแม่ เบื้องหน้า ใหญ่ๆ แยกบ่ครับ
แยกแล้ว
ฮะ
แยก
ขายแล้วบ่
ขายได้ลูกมัน
ขายเท่าไหร่นี่
ขาย 13,000
13,000แม่เสียวจักบาทบาท
แม่เสียว40,000
แม่เสียว40,000 ลูกมันก็งามอยู่หน้าตาดีอยู่ เหลืออยู่แม่มันครับแม่ท้องว่างคือผสมแล้ว
8 เดือนแล้ว
8 เดือนแล้ว ต่อรองได้
ครับผม
มาจากไสอ่ะ
นี่เชียงหวางนี่แหละ
เอาฝากเบอร์โทร
093
ว่า
4544399
เอามันหมันนะครับเด้อ
ครับผมครับครับ
คุณลุงสวัสดีครับเอาจักบาทนี่
ว่าจะได้เศร้าหา
ผูนบ่
ผูครับ
เวียดมาไป
เวียดมาแล้วครับ
อยากได้25,000ครับ
ในสนามที่อยู่ ข้างหน้า
20,000ห้อยให้1,000ให้21,000
ในสนามอยู่
ขายบ่ได้ครับ
ขายบ่ได้มันขาดทุน
ลงมาให้เขาอยู่แล้วเขาบ่ขึ้นไป
ครับบ่ขึ้นไปกันเดี๋ยวก็ได้ขายดอกคุณลุง ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องแน่
094
ว่า
038 6243
เอามันหมันนะครับเด้อ
น้อยๆเพื่อกันยาเฝ้า พี่น้องเขา
ขายได้จักตัวแล้ว ใส่ขายเบิดแล้วบ่ ใส่ยังตัวไหน เนี่ย พอดีเอาจักบาทเนี่ย
23,500ครับ
23,500อายุจักปีแล้ว
อายุกว่าครับ
สายไหน
ลูกท็อปเดือนไทยครับ
สูง104ไป
ประมาณครับ
อนาคตพ่อพันธุ์ แข้งขาก็ดี ต่อรองได้อีก ฝากเบอร์โทรอ่ะ
080
ว่า
701 3324ครับ
เอามันหมานนะครับเด้อ สวัสดีอ่ะ ผู้หรือแม่
ครับ
อยากได้จักบาท
20,000ห้อง20,000
ห้อง20,000เวียดให้จักบาทให้จักบาทเวียด
เวียดให้18,000
18,000มันขายบ่เท่าไหร่แม่นบ่
ครับ
เอาขายบ่เท่าไหร่มันขายละ สูง130บวกครับ ต่อรองได้อีก
ครับ
แต่บ่ฮอดเวียด กันให้ซ้ำเวียดบ่ทันขาย
ครับ
ว่าจากไสครับ
สายหมุนครับ
ฝากเบอร์นะ
063
ว่าไป
6161291
ครับมันครับ
นี่
ลูกชาย ผู้หรือแม่ลูก อยากได้จักบาทลูกชาย
34,000 ครับ
34,000 สายเผือก อายุจักปีแล้วล่ะ
9 ครับ
ผสมได้ไป
ตัวนี้บ่ครับ
เออ
เอ้ย ตัวนี้มัน 4 ปี 5 ปี
โอ้ มันผสมได้แล้วเนาะปานนี้ สูง 103 เท่าไหร่ล่ะ 30 บวกนั่นล่ะ ต่อรองได้อีก ฝากเบอร์โทรลูกชาย
082
ว่า
8321 762 ครับ
มาจากไสลูก
มาจากไซหมุน
อ้าว มันมาเด้อลูกชายเด้อ ผู้ใหญ่ๆ ผู้ใหญ่ๆ เอาจักบาทครับนี่ 60,000 จักปีแล้วพ่อลุง 60,000 พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์ ได้ 60,000 สายเผือก สูงเทอเลอร์ ต่อรองได้นะพ่อลุง มาจากไสครับ มาจากอำนาจ ฝากเบอร์โทรด้วยพ่อลุง
โอ้ย พ่อจำบ่ได้
บ่จำบ่ได้
จำบ่ได้
ครับผม เอา นี่ครับบรรยากาศของตลาดนัดเชียงหวางนะครับ โซนควาย หลากหลายครับ นายฮ้อยนายห้างเวียดนามก็เข้ามา ภาคเหนือเข้ามานะครับ เป็นตลาดใหญ่อีกตลาดหนึ่ง คลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ สบายดี